ค่ะก็กล่าวถึงการแถลงผลงานรัฐบาล 1ปีต่อรัฐสภานะคะว่า
เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 435 ตรังจับกุมผู้ต้องหาค้ายาเสพติดได้7 รายรวมของกลางกว่า
ได้รับการประสานเรื่องกรอบเวลาการยื่นหรืออภิปรายรัฐบาล
2,500,000 บาท
แต่รัฐบาลก็ได้นำไปแก้ไขใหม่ในสัปดาห์
จัดหางานจังหวัดตรังเตือนประชาชนอาจถูกหลอกลวงจากการหางานทางอินเทอร์เน็ตได้หลังพบสถิติคนไทยถูกหลอกเพิ่มสูงขึ้น
นั้นจะส่งเรื่องมาซึ่งจะเป็นเรื่องให้ทันที จึงคาดว่าจะสามารถแถลงผลงานรัฐบาลรอบ1 ปีต่อรัฐสภาได้ภายในปลายเดือนตุลาคมนี้
รายละเอียดของข่าวติดตามได้จากปฏิพลอัยราธนารักษ์ธนาประภัสสรในข่าวตรังยามบ่าย
ส่วนการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วาง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการข่าวตรังยามบ่ายครับวันนี้เป็นวันพุธที่
สวัสดีครับ
10 ตุลาคม พุทธศักราช 2555 ครับกับผมธนาประภัสสรครับ
ครับผมปฏิพลอัยราธนารักษ์ครับ
ครับผมวันนี้คุณปฏิพลท้องฟ้ามันมืดครึ้มมาอีกแล้วครับ
ครับ ครับ
นะครับก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ
ใช่ครับ
นะครับข่าวแรกมีอะไรบ้างครับวันนี้
วันนี้ครับโอ้โหมีข่าวที่เกี่ยวกับเรื่องของสาธารณสุขนะครับสาธารณสุขจังหวัดตรังครับจัดการประชุมต่อยอดสมัชชาสุขภาพจังหวัดนะครับโดยหวังให้คนตรังนั้นรักสุขภาพมากขึ้นครับติดตามข่าวครับ วันนี้ที่ห้องประชุมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรังนายสาธรนาราวิสุทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในการประชุมต่อยอดสมัชชาสุขภาพจังหวัดตรังโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก สมัชชาสุขภาพนั้นเป็นกระบวนการเสนอแนะเชิงนโยบายที่สามารถใช้เป็นกระบวนการในการค้นหาประเด็นรวมทั้งกำหนดทางเลือกการตัดสินใจเพื่อใช้ปฏิบัติและการติดตามประเมินผลที่สำคัญต้องสามารถนำไปใช้เป็นกระบวนการทางนโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพได้ทุกระดับตั้งแต่ระดับหมู่บ้านชุมชนตำบลอำเภอจังหวัดและระดับชาติเนื่องจากเรื่องสุขภาพนั้นเป็นเรื่องที่ทุกคนควรดูแลเอาใจใส่ซึ่งปัจจุบันนี้มีประชาชนจำนวนไม่น้อยละเลยในเรื่องของการดูแลสุขภาพทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆอาทิโรคหัวใจโรคมะเร็งโรคไตโรคอ้วนดังนั้นการประชุมวันนี้ครับจึงต้องการวางแผนในทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนั้นช่วยกันเป็นแนะนำให้ประชาชนนั้นให้เอาใจใส่ในเรื่องของสุขภาพให้มากยิ่งขึ้นครับ
ก็จริงๆแล้วเรื่องสุขภาพนี้มันก็น่าสนใจนะคุณปฏิพล
มันมีในทุกด้านเลยนะที่เกี่ยวข้องคือบางทีพอเราละเลยนะครับมองข้ามมันไปเนี่ยมันจะมีผลต่อเราระยะยาวครับ
ครับ ครับผม
มาใส่ใจสักนิดหนึ่ง
ทานอาหาร
ครับ
มากเกินไปก็อ้วนละ
ใช่ครับ
ไม่ออกกำลังกายสุขภาพก็ไม่แข็งแรง
ออกกำลังกายหักโหมมากเกินไปก็มีผลต่อข้ออีกนะครับต่อกล้ามเนื้ออีกถ้าออกกำลังกายผิดวิธี
กล้ามเนื้อ ใช่ครับผม ใช่ครับผม
โอ้โหเยอะแยะครับมากมายครับ
มันมากมายจริงๆครับ ครับผมข่าวต่อมาครับจัดหางานจังหวัดตรังครับเตือนประชาชนที่กำลังมองหางานทางอินเทอร์เน็ตครับ
ครับ
ก็ควร มีความระมัดระวังมากกว่านี้ครับเพราะว่าตอนนี้สถิตินี้คนไทยครับถูกหลอกลวงไปทำงานต่างชาติ
ครับผม ครับ
มากขึ้นครับผม นายอรุณหมัดเหลี่ยมครับจัดหางานจังหวัดตรังเตือนประชาชนที่กำลังมองหางานครับในอินเทอร์เน็ตนะครับควรมีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นครับเพราะว่าปัจจุบันครับมีขบวนการฉ้อโกงทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยหลากหลายรูปแบบทีเดียวนะครับและก็การหลอกลวงด้วยการหางานก็เป็นอีกหนึ่งวิธีครับที่มีจำนวนประชาชนที่โดนตกเป็นเหยื่อเนี่ยไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งมีความแนบเนียนมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับและที่สำคัญคือรูปแบบก็น่าสนใจนะครับอาทิการเสนอตำแหน่งที่ดีมีค่าจ้างที่สูง
ครับ
สวัสดิการที่ดีจนทำให้น่าสนใจนะครับจากสถิติพบว่าคนไทยครับตกเป็นเหยื่อกระบวนการฉ้อโกงไปทำงานต่างประเทศมากยิ่งขึ้นนะครับโดยถูกหลอกไปประเทศมาเลเซียมากที่สุดคุณปฏิพล
ครับ
ดังนั้นครับหากประชาชนหรือว่าท่านไหนที่สนใจครับที่จะหางานทางอินเทอร์เน็ตจริงๆเนี่ยก็ควรศึกษาแล้วก็ถามผู้รู้ให้ดีซะก่อนหรือติดต่อสถานทูตไทยนะครับหรือสำนักงานแรงงานไทยให้ตรวจสอบได้ครับตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่าย
ครับ
นะครับถ้าคนในจังหวัดตรังเองก็ติดต่อที่จัดหางานจังหวัดตรังก็ได้ครับหมายเลขโทรศัพท์ 075-214-027 ครับผม
ก็ถือว่าเป็นภัยจากอินเทอร์เน็ตนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของการหลอกลวงในการหลอกลวงไปทำงาน
ครับ ครับ
นะครับ
ก็จริงๆก็ต้องศึกษาให้ดีจริงๆนะครับหรือว่าใครว่างงานอยู่นี่ก็สามารถไปลงทะเบียนที่จัดหางานจังหวัดตรังได้ก่อนหน้านี้ผมเองก็เคยได้เสนอไปแล้วนะครับ
ภัยอินเทอร์เน็ตนี่มีมากมายนะบางครั้งมาหลอกลวงผู้หญิงบอกว่าชอบพอกันแล้วก็มีงานดีๆให้ทำที่ไหนได้นะครับ เราให้ข้อมูลไปเขาก็เอาข้อมูลเราเนี่ยแล้วก็มาแบล็กเมล์ทีหลังได้อีกโอ้เยอะแยะเลยนะครับ
ได้อีกครับผม หรือว่าเรื่องของ แบงค์เรื่องของเงินนะครับก็ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตก็อันตรายเหมือนกันนะครับตรงนี้เรื่องของกระบวนการเงินก็อาจจะมีหลายข่าวนะที่ว่าโดนแฮ็กข้อมูลไป
ใช่ ครับ ใช่เพราะฉะนั้นพออ่านอะไรแล้วเนี่ยนะครับต้องใช้สติในการไตร่ตรองสักนิดหนึ่งอย่าไปเชื่อ 100% ซะทีเดียวครับก็จะถูกหลอกได้นะครับมาที่อีกหนึ่งข่าวนะครับบริษัทผลิตภัณฑ์อาหารกว้างไพศาลจำกัดครับมอบผลิตภัณฑ์อาหารเจสำเร็จรูปให้กับศาลเจ้าต่างๆในจังหวัดตรังนะครับในช่วงเทศกาลถือศีลกินเจนะครับประจำปี
ครับผม
2555 ครับ ที่บริเวณหอการค้าจังหวัดตรังครับนายธีรยุทธ์เอี่ยมตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในพิธีมอบผลิตภัณฑ์ตราข้าวสุกโจ๊กสำเร็จรูปให้กับศาลเจ้าต่างๆในจังหวัดตรังจำนวน9ศาลเจ้าประกอบไปด้วยศาลเจ้าพ่อหมื่นรามศาลเจ้าเกียงเอียศาลเจ้าไตเสียสุดหุดโจ้ศาลเจ้าพ่อเสือศาลเจ้ากวนอิมศาลเจ้ากวนอิวเก่งนะครับศาลเจ้าอามซ้ำอ่องอูเต้าโบเก้งนะครับศาลเจ้ากิวอ๋องไต่เต้นะครับศาลเจ้าเหล่าเปะกงทุ่งยางและก็ศาลเจ้าเฮงเจียไต่เซียหุดนะครับโจรวมมูลค่าทั้งสิ้นนะครับ
ครับผม
66,000 ขออภัยครับ 661,504 บาทครับทางด้านนายสุรินทร์โตทับเที่ยงรองประธานหอการค้าไทยและประธานถาวรกิติมศักดิ์หอการค้าจังหวัดตรังกล่าวว่าทางบริษัทผลิตภัณฑ์อาหารกว้างไพศาลจำกัด ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการจัดประเพณีถือศีลกินเจจึงได้ร่วมมอบผลิตภัณฑ์ดังกล่าวให้กับศาลเจ้าต่างๆซึ่งมีนายสลินโตทับเที่ยงประธานหอการค้าจังหวัดตรังร่วมพิธีในการส่งมอบครั้งนี้ด้วยครับ
ก็ใกล้เข้ามาแล้วครับวันที่
ครับ
14 ตุลาคมนี้เองครับก็จะถึงแล้วครับ9วัน9คืนด้วยการจังหวัดตรังจัด
ครับ ใช่ครับ
คุณปฏิพลปฏิฐานไหมครับ
จัดยิ่งใหญ่ผมปกติ
คือถ้าเป็นเทศกาลนี้จะทานไหม
ถ้าเป็นเทศกาล
อินเทนของเขาปะ
เขาเรียกว่าอินเทรนด์ลักษณะแบบว่าวันนี้สมมติว่าอยากจะทานก็คือกินนมมากกว่านมเจอะไรพวกนี้แต่ถ้าไปกินอาหารเจคงไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่ค่อยสันทัด
ไม่ค่อยสันทัดนะครับ
ครับผมเองก็อยากจะทานให้ครบ9วันเหมือนกันนะปีนี้นะครับ
ก็ดีครับเพราะว่าช่องทางในเรื่องของเจเดี๋ยวนี้ก็มีแพร่หลายมากขึ้นเพราะว่าจำนวนของคนที่ทานเจแต่ละปีก็เพิ่มมากขึ้น
ครับ ก็มีมากขึ้นนะ ครับผม
ใช่ครับ
ร้านค้าในจังหวัดตรังเองก็มากขึ้น
ครับ
ร้านในสะดวกซื้อในจังหวัดตรังเองก็มีอาหารเจจำหน่ายด้วยเดี๋ยวนี้
ใช่ครับ
หาทานง่ายๆขึ้นครับผมข่าวต่อมาครับจังหวัดตรังคว้าอันดับ1ครับของปปส.ภาค 9ในการกวาดล้างยาเสพติดครับตามแผนยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดประจำปี 2555 ครับผม นายธีรยุทธ เอี่ยมตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดตรังครับในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดจังหวัดตรังนะครับเปิดเผยว่าตามที่รัฐบาลครับมีการกำหนดให้ปัญหายาเสพติดนั้นเป็นวาระแห่งชาติที่ทุกภาคส่วนในสังคมจะต้องร่วมกันดำเนินการนะครับตามแผนพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด ซึ่งทุกส่วนราชการครับทุกหน่วยงานภาคเอกชนและประชาชนก็ได้ร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นอย่างดีนะครับทั้งด้วยการเสียสละทั้งแรงกายแรงใจนะครับจนทำให้ปัญหายาเสพติดในจังหวัดตรังนั้นค่อนข้างที่จะเบาบางลงในระดับหนึ่งทีเดียวคุณปฏิพล นะครับทั้งนี้ครับแผนยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดประจำปี 2555 ก็ได้สิ้นสุดลงมาแล้วครับปรากฏว่าจังหวัดตรังเมืองแห่งความสุขครับมีผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดนั้นอยู่อันดับที่1นะครับของปปส.ภาค 9 โดยมีคะแนนรวมเป็น ร้อยละ 97.15 นะครับแล้วก็เป็นอันดับที่ 6 ของประเทศไทยด้วยก็ถือว่าผลงานดีมากนะคุณปฏิพลทางผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเองในฐานะเป็นผู้อำนวยการนะครับก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งในการทำให้ประสบความสำเร็จในครั้งนี้ด้วย
คือการกวาดล้างเนี่ยต้องจริงจังนะครับ
ครับก็ รู้ว่าเป็นหูเป็นตาง่ายๆคือรู้ว่าใครเสพใครค้าเนี่ยก็สามารถติดต่อทางหน่วยราชการได้
ครับ เพราะปัญหายาเสพติดเนี่ยมันมีทุกวี่ทุกวัน
นะครับ มันแพร่ระบาดเร็วมากครับ
ใช่นะครับแล้วก็ช่องทางรวมถึงแหล่งต่างๆเนี่ยมันก็จะต่อเนื่องโยงกัน
ครับ
นะครับแต่ที่สำคัญที่สุดถ้ามีมาตรการที่เด่นชัด
เด็ดขาด
เด็ดขาดลงในพื้นที่ตรวจสอบอย่างนี้ครับมันก็จะได้ผลเกินคาดทีเดียวครับ
ครับ
มาที่อีกหนึ่งข่าวนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดน 435 นะครับตรังแถลงผลการจับกุมผู้ต้องหาคดียาเสพติดครบแล้วก็สามารถที่จะรวบรวมผู้ต้องหาได้ถึง7รายครับ เจ้าพนักงานตำรวจชุดจับกุมภายใต้การดำเนินการของนายธีรยุทธ์เอี่ยมตระกูลท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะครับพลตำรวจตรีสาครทองมุนีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรัง และ พลตำรวจโทจอมภพเสียงเพราะ ผู้บัญชาการกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ435ทำการจับกุมผู้ต้องหาจำนวน7รายประกอบไปด้วยนะครับนายยะฝาหรือฝานะครับ หมัดราอายุ49ปีนายวิรุธหรือแบนจวนแจ้งอายุ37ปีนางออนนิดาหรือออนแก้วธนงครับอายุ30ปีทั้ง3รายครับอยู่บ้านเลขที่ 220/2 หมู่ที่ 1 ตำบลคลองจีล้อมอำเภอกันตังจังหวัดตรังจับได้ภายในปั๊มน้ำมันจังหวัดกระบี่พร้อมยาไอซ์13 กรัมยาบ้า 1,240 เม็ดจากนั้นเนี่ยนะครับก็มีการขยายผลแล้วก็สามารถจับกุมผู้ต้องหาเพิ่มได้อีก4รายประกอบไปด้วยนายพิชัยหรือหนอปัญญาอายุ 28 ปีนางสาวกจกรจันทรินอายุ 25 ปีนายวีรวัฒน์สงครามอายุ 33 ปีและก็สุดท้ายครับนางสาวแสงทวีรักมงคลอายุ
ครับผม
25 ปีสัญชาติลาวนะครับโดย 4 คนเนี่ยนะครับได้นำยาเสพติดประกอบไปด้วยยาบ้าครับ 20,000 เม็ด
โอ้โห
ยาไอซ์100 กรัมนะครับซึ่งซุกซ่อนไว้ในกล่องไปรษณีย์ครับส่งมาทางไปรษณีย์ต้นทางอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ปลายทางก็ไปรษณีย์อำเภอกันตังจังหวัดตรังบ้านเราเนี่ยนะครับมาส่งมอบให้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่วางแผนสั่งซื้อเจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวจับกุมนะครับพร้อมตรวจยึดของกลางไว้นะครับซึ่งทั้งหมด
ครับผม ครับผม
เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดน 435 ตรังก็ได้ผู้ต้องหารวมทั้งหมด 7 คนนะครับ
ครับผม
พร้อมของกลางประกอบไปด้วยยาบ้าจำนวน 25,000 เม็ดยาไอซ์จำนวน 113 กรัมเงินสดอีกด้วยนะครับ 150,000 บาทรถจักรยานยนต์ 4 คันและก็รถยนต์อีก 1 คันสมุดบัญชีธนาคารรวม 11 เล่ม
โอ้โห
แล้วก็โฉนดที่ดินอีก 3 แปลงนะครับรวมเป็นเงินกว่า 2,500,000 บาทครับผู้ต้องหาทั้ง 7 รายจะถูกดำเนินคดี
ครับผม
คือร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งนะครับยาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายครับ
ขอโทษค่อนข้างที่จะรุนแรงเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับเหตุการณ์จับกุมนี้ก็มีต่อเนื่องนะครับ
ใช่ครับ
ก็ได้เห็นถึงมาตรการแล้วก็ได้เห็นถึงความเขาเรียกอะไรการทำงาน